ค่ะตาลก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการ wrap รถแล้วก็รวมค่า service นะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตาล Tammy Bike นะคะ หลังจากที่เอาจักรยานไปแต่งหน้าทาปาก สิบห้า วันนะคะ หรือ สอง สัปดาห์นั่นเอง ตอนนี้เสร็จแล้วจ้า สำหรับรูปแบบในการออกแบบในครั้งนี้นะคะ ตาลก็ได้คิดลายขึ้นมาเองค่ะ ถ้าใครอยากจะทำรูปแบบเป็นของตัวเองก็ต้องมีแบบให้กับทางร้านด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนักปั่นนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนจักรยานเดิมๆให้เป็นไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เรียกว่าแบบเนี้ยตอบโจทย์ได้เลยค่ะ วันนี้ก็พานางมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยอดปั่นไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ ตาลจะออกไปปั่นตอนเช้าเนอะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะฝนตกไหม แล้วก็ไปดูภาพสวยๆกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ ตาลก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการ wrap รถแล้วก็รวมค่า service นะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตาลหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักปั่นทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ inbox ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย